ถ้าจะพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นที่นิยมของหลวงพ่อพัดก็คงหนีไม่พ้นมีดหมอณปัจจุบันถ้าจะกล่าวถึงมีดหมอที่มีความเข้มขลังก็ต้องเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วน เนื่องจากท่านเป็นเหลนของหลวงปู่เทศวัดสะทะเลซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อพัดจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมของหลวงปู่เทศมาโดยตรงและผ่านทางหลวงลุงคือหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลนั่นเองอีกทั้งท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเจ้าแห่งตำรับมีดหมออันเลื่องชื่ออีกด้วย
มีดของแกเป็นถือว่าเป็นเทพเจ้ามีดบิน มีดท่านเนี่ยการพูดผีปีศาจการวิญญาณร้าย แต่มันอยู่ที่แรงอธิษฐานการใช้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยท่านบอกเลยเองไปที่ไหนเองไม่ต้องกลัวผีมีมีดกูเล่มเดียว
มีดหมอหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนั้นท่านเริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และรุ่นที่เป็นที่นิยมคือรุ่นเสาห้ารุ่นไตรมาสซึ่งปัจจุบันของปลอมก็ค่อนข้างเยอะและมีดหมอรุ่นล่าสุดที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นเองคือรุ่นฉลองอายุวัฒนะหนึ่งร้อยปีของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมโดยเริ่มสร้างออกมาในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อย่างที่พูดกันเหลือเกินถึงวัตถุมงคล
อืม
ที่คนพูดถึงกันเยอะเขาเรียกว่ามีดหมอ
มีดหมอ
มีดหมอ
มีดหมอหลวงปู่พัดทำไมมีดหมอหลวงปู่พัดถึงมีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินฮะ
ประสบการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปราบผีกันคุณกันของ แล้วก็ใช้ได้อีกได้หลายด้านไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยม เป็นได้ทั้งหมด